สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุยเรื่องถ้ำใต้ดินเป็นตอนที่สองนะครับ ว่าด้วยเรื่องของเขาวงกตใต้ดินครับ ไปดูกันเลย เมื่อเรากดเข้ามาในเขาวงกตใต้ดินแล้วนะครับ จะบอกว่า เราเคยไปได้สูงสุดที่ชั้นไหนนะครับ จะมีประวัติไว้นะครับ อยู่ทางนี้อันท้าย อันขวานี่ก็จะบอกว่าตอนเนี้ยตอนนี้นะ คุณอยู่ที่ชั้นที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะทำการรีเซ็ตทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันจันทร์นะเขาวงกตใต้ดิน แล้วก็จะมีหอยเป็นรางวัลในการตีหลอด แล้วก็ผ่านด่านประจำสัปดาห์ได้นะครับ เจ้าหอยเนี่ยเอาไว้แลกของสำคัญนะครับ ในร้านค้าเขาวงกตก็คือ skill เก้า ของมดพิเศษ สี่ ตัวนี้นะครับ อนาคตอาจจะมีมดตัวอื่นๆเข้ามาอีกนะ แต่ตอนนี้มีอยู่ สี่ ตัวนะครับ ก็คือเจ้าแพนด้า อันนี้สายเติมนะครับ ผมสายฟรีไม่พูดถึง <laughs> แพนด้าเป็นมดยิงของสายเติม แล้วก็ล่าสัตว์นะครับ ล่าสัตว์ก็เป็นมดลำเลียงนะ เขี้ยวยักษ์นะครับ นี่ของเขี้ยวยักษ์ skill เก้าของเขี้ยวยักษ์ เขี้ยวยักษ์จะเป็นมดทั่วไปนะครับ เน้นตีรังนะ ไม่เหมาะกับการตีตุ่นตีลิ่นนี่ไม่เหมาะนะครับ ต่อมาก็เป็นมัจจุราชครับเนี่ย skill เก้าของมัจจุราชนะครับ เป็นมดยิงตัวตึงเลยนะครับ ใครมีนะ อัพได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้มดตัวไหนมาเลยนะครับ ก็เก็บไว้ได้นะครับ ไม่บูดไม่เน่านะ เก็บหอยเนี่ยไว้นะครับ ไม่ไม่มีหายนะครับ ไม่มีหาย เก็บไว้ก่อน รอจนได้มดมาแล้วค่อยแลก skill เก้าก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะ โดยที่จะซื้อได้สัปดาห์ละครั้งนะครับ สัปดาห์หน้าก็ค่อยซื้อใหม่นะครับ โอเคครับ เล่นอย่างไรไปดูกันวิธีเล่นไม่ยากไม่ยาก ไปที่สำรวจครับ สำรวจกดเลย นี่วิธีเล่น ผม <laughs> ตีไปตวงแล้ว <laughs> นะครับ ก็วิธีเล่นก็คือตีแมงครับ ตีแมง ดูว่าแมงเนี่ยแพ้มดอะไร ก็จัดมดประเภทนั้นมาโจมตีเขานะครับ เนี่ยแมงแพ้มดยิงนะครับ ผมตีไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไปเปิดหอยนะครับ เปิดหอยก็เลือกตามใจครับ ถ้ามีเลเวลสองก็เอาเลเวลสองถ้าไม่มีก็เลือกตามใจครับอะไรก็ได้ นะครับ อ้อจะบอกก่อนว่าไอ้ที่เลือกเมื่อกี้เป็น buff เฉพาะเขาวงกตใต้ดินเท่านั้น ในเขาวงกตใต้ดินเพื่อนๆจะไม่สามารถใช้ buff อื่นๆได้เลย buff ยีนเซลล์แบคทีเรียเชื้อราใช้ที่นี่ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แค่ buff ที่เปิดจากหอยเมื่อกี้ นะครับ เพราะนั้นเลือกไอ้ที่มันเลเวลสูงๆไว้ก่อน นะ โอเคครับ ตีแมง เปิดหอยแล้วก็ ตีบอสหรือว่าตีหลอดนะครับ เราจะผ่านด่านได้เราต้องกำจัดหลอด ก็คือบอสของชั้นนั้นๆนะครับก็ดูเขาว่าเขาแพ้สายยิงแล้วก็เขามีรางวัลให้สองอย่างนะครับ อ่ะ จัดทัพมดยิง โจมตี เลือกดูครับโอเคผมใส่มดยิงไปแล้วกดเดินทัพครับ ชั้นแรกๆนะครับแมงจะง่ายนะครับ ชนะสบายนะครับกดเร่ง speed ไปเลยก็ได้นะครับจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆเนี่ยเราก็จะได้รางวัลอ่ะผมคลิกมันมันก็ออกมาเลย <laughs> ขอโทษโอเคครับ อ่ะด่านนี้มีหอยสองสองหอย เก็บหอยก่อนนะครับอ่ะมี เลเวลสองเอาเลเวลสองครับเพราะเลเวลสองจะให้ buff เยอะกว่าเลเวลหนึ่งกดเลือกเลยครับ ทีนี้ ก็ดูครับว่าหอยต่อไปต้องไปทางไหนอันนี้ไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ตามใจคุณครับ อ่ะผมเลือกทางขวา มันแพ้มดลำเลียงครับผมก็ต้องจัดมดลำเลียงไปตีเขามดลำเลียงอยู่นี่ นะครับในนี้จะมีแบ่งมดไว้หนึ่งอันอันแรกนี่คือรวม อันที่สองนี่มดกาดมดยิงมดลำเลียงแล้วก็มดทั่วไปนะครับ ก็สามารถเลือก ตามมดที่ แมงมันแพ้นะครับเมื่อกี้แพ้อะไรนะมดลำเลียงใช่ไหม จัดมดลำเลียงไปเลยนะครับจัดมดลำเลียงไปเลย จัดไปนี่มดลำเลียงเดินทับครับ ขออนุญาตเร่งนะครับจะได้ไม่เสียเวลา นะ เสร็จแล้วก็เปิดหอยครับ ก็มีเลเวลสองกับแนะนำผมเอาเลเวลสองครับผมในเลเวลสองอย่างที่บอกนี่หลอดครับ แพ้ลำเลียงเหมือนเดิม เหมือนแมงตัวเมื่อกี้นะ โอเคครับจัดทับลำเลียง เรียบร้อยนะครับก็จะได้ item จากหลอด นะครับ แมงไม่ให้ item อะไรเลยนะครับแค่มาขวางเฉยๆ อ่ะมีสองหอยเหมือนกันแต่อันนี้ ถ้าจะไปหอยที่สองต้องตีแมงเยอะเลยผมไม่ไปนะครับหอยเนี้ยต้องตีแมงเยอะเลย นะครับผมไม่ไป ผมเปิดหอยก่อน อ่ามีเลเวลหนึ่งอย่างเดียวแล้วก็มีแนะนำผมเอาแนะนำครับ ตีแมงแพ้กาด ผมก็จัดมดกาดให้นะครับ แพ้อะไรจัดอย่างนั้น นะครับดูลำดับให้ดีนะครับ ว่ามดที่คุณเลือกเนี่ยมันจะต้องอยู่แถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวบนแถวกลางหรือแถวล่าง ถ้าเลือกตำแหน่งผิดนะครับเป็นมดระยะประชิดเอามาอยู่แถวล่าง skill ไม่ออกนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับเดี๋ยวเรื่อง รายละเอียดมดผมจะทำคลิปต่างหากอีกอันหนึ่งนะครับ โอเคเร่งไปเลยเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ item อะไรเลยนะครับแค่มาขวางเฉยๆ แล้วเราก็ตีหลอดได้เลยนะครับผมไม่ไปเอาหอยนะเพราะเอาหอยผมต้องตีแมง ซึ่งจะทำให้มดผมบาดเจ็บนะครับก็ ตีหลอดเลย ลุย ลุยอ่าอันนี้เจ็บนี่เจ็บ มดนะครับถ้า ในแต่ละตัวเนี่ยจะมีหัวใจสามดวงถ้าหัวใจหมดคือตาย นะครับอันนี้คือเจ็บเจ็บก็หายไปทีละดวงทีละดวงนะครับ ไปเรื่อยไปเรื่อย เลเวลสองอ๋อมีสองอันผมเอาอันที่เป็นสองแนะนำนะครับ นี่แพ้มดทั่วไปครับ ก็จัดมดทั่วไปไปต้อนรับ ก็ตามใจครับ ทั่วไป ทั่วไปทั่วไปอ่า เดินทับ ขออนุญาตเร่งนะครับ อ่ามาเก็บหอย สองสองแนะนำนะครับ แล้วก็ ตีหลอดนะครับทั่วไปเหมือนเดิมนะครับจัดไป อ่าขออนุญาตไปเร็วเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆเก็บหอย นะครับมีแต่เลเวลหนึ่งเอาแนะนำ อันนี้แพ้มดกาดก็จัดมดกาดไปนะครับจัดมดกาดไป อ่ะนี่ไม่ไปต้องลากดีๆครับต้องคอยดูด้วยนะ ทีลากมันไม่ไปนะครับ เดี๋ยว <laughs> ใส่มดผิด อันนี้นี่นี่พลังรถพลังรถ แพ้มดกาดเหมือนกันลุย เรียบร้อยครับตายตายเกลี้ยงเลย ตายเกลี้ยงเลย หลอดเขาเหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราตายหมดก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาเหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราตายหมดก่อน ก็เหมือนเดิมแพ้มดกาดก็ใส่มดกาดไปนะครับ มดกาดผมไม่มีระยะไกลแล้วมั้งเนี่ย กาดสนับสนุน อันนี้รักษาเพื่อน อันนี้ยังไม่ได้เปิดอ่ะนี่ไปก็ได้ อ่าผ่านด่านได้ ไอเทมนะครับ ตั้งแต่ชั้นที่ห้านะครับ ทั่วไปทั่วไปจัดทั่วไปไปรับ ต้องเช็คให้ดีนะครับมดไปหรือเปล่าบางทีนิ้วเราลากต้องตัวไม่ไป อันนี้อ่ะถ้าตีทางขวา ไม่ได้หอยเห็นไหม ต้องตีทางซ้ายครับถึงจะได้หอย ต้องตีหนึ่งตัวเท่ากันเพราะนั้นเอาฝั่งที่ได้หอยนะครับ <laughs> เห็นป่ะฝั่งนี้จะได้หอยถ้าไปตีไอ้แมงป่องเราไม่ได้หอย นะครับ เลเวลหนึ่งเท่ากันเอาแนะนำครับ เพื่อนๆอาจจะเล่นอีกตามใจนะครับอันนี้ผมแค่แนะนำเฉยๆนะ ผมแค่แนะนำ นะครับ จะเล่นตามก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็ อันนี้แพ้มดยิง ผมก็จัดมดยิง แล้วก็อย่างที่ผมบอกเสมอมานะครับว่ามดส้มอ่ะ มีประโยชน์ทุกตัวนะครับ อย่าเพิ่งรีบย่อยนะครับบางคนโอ้โหเจอมดไม่ได้ดังใจไม่ได้มดที่ชอบย่อยหมดเลย นะครับเห็นไหมผมมีมดเยอะแยะเลยเนี่ย นะครับ ก็มาจาก ที่ผมเก็บสะสมมาเนี่ยครับ เปิดหอย เอาเลเวลสองแนะนำนะครับ ตีหลอด เนี่ยมดผมเยอะแยะเลย นะครับเพียบเลย เนี่ยเกิดจากการที่ผมไม่ย่อย เก็บสะสมไว้ นะครับจะย่อยต่อเมื่อ เป็นตัวซ้ำตัวที่สาม ของมดที่ไม่ต้องการจะติดดาว นี่เงื่อนไขผมนะครับผมถึงจะเอามาเป็นชิ้นส่วนสำหรับ up skill มดตัวอื่นเรียกงี้ละกันผมไม่ได้ย่อยทิ้งนะผมเอาไป up เป็นเปลือก up skill มดตัวอื่นๆนะครับเอาลืมดูแพ้มดยิงโมแต่โม <laughs> เรียบร้อยไปอีกด่านนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีมดเยอะก็จะมีโอกาส ไปได้ไกลขึ้นนะครับ ทั่วไป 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 เจ็บเก็บหอยเก็บหอยเอาเลเวลสอง ตีหลอดทั่วไปลุย อ่าบาดเจ็บสองตัว มดลำเลียงต้องคอยดูนะครับ ต้องคอยดูว่าแพ้อะไร นะครับแพ้ลำเลียงก็ต้องเอาลำเลียงจัดทัพไปต้อนรับ นะครับจัดทัพลำเลียงไปต้อนรับ อ่าไปทางซ้ายยังเป็นลำเลียงอยู่นะครับ เปิดหอยนะครับเลเวลหนึ่งเหมือนกันอะไรก็ได้ เนี่ยเห็นไหม ผมไม่ต้องไปตีแมงมุมก็ได้นะครับเพราะตีไปก็ไม่ได้รางวัล ตีหลอดไปเลยผ่านด่านเร็วๆนะครับ ลุย ขออนุญาตเร่งนะครับ เปิดหอย แนะนำ อ่า แพ้ยิง แพ้ยิงก็จัดยิงไปต้อนรับ เปิดหอย หนึ่งแนะนำนะครับเนี่ยไม่มีอะไรเลย นะครับ หลักการไม่ได้ยากอะไรนะครับเพื่อนๆน่าจะ นำไปใช้ได้ไม่ยากนะครับ อ่ะเจอสองตัวสายลำเลียง ก็จัดมดลำเลียงไป ลุย ลำเลียง จัดไป เปิดหอย เอาเลเวลสองแน่นะผมไม่เอาแนะนำนะเพราะแนะนำแค่เลเวลหนึ่ง เอาเลเวลสองนะครับหก <laughs> เพื่อนๆจะเอาแนะนำผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ไม่ไม่มี ความผิดอะไรทั้งสิ้นนะครับเอาตามชอบนะครับผมชอบเลเวลสองเท่านั้นเอง โอ้โหตายเกลี้ยงเลย ตายเกลี้ยงเลย ลำเลียงผมไม่ค่อยได้อัพอะไรมากนักอ่ะเอาใหม่ ลุย เรียบร้อย ไปต่อไปต่ออ่ะ ทั่วไป นะครับ จัดมดตามใจเพื่อนๆได้เลยนะครับ นี่มีข้างหลังอีก ขอให้จัดลำดับถูกแล้วกันให้มดมันออก skill ทุกตัว นะครับนี่ซ้ายกับขวาต้องเลือกทางไหน ทางซ้ายเพราะซ้ายมีหอยนะ ตายไปตัวหามาใหม่ หามาใหม่อันนี้ก็ได้ครับ ร้อยเปิดหอย อ่ามีเลเวลสองอ่ะเลเวลสองนี่เลือก ครับนี่ดูนะ ได้อะไรมาบ้างแล้วถ้าเราเลือก buff ที่เคยเลือกมาแล้วนะครับมันก็จะไปเพิ่มให้ นะครับอย่างนี้เห็นไหมอันนี้สามแล้วนะครับ อันนี้ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับมันก็จะไปทบให้ทบให้ นะครับอ่ะ แพ้ทั่วไปนะครับ ทั่วไป เดินทับเร่งเลย ให้เร็วขึ้น แพ้ยิง จัดยิง จัดยิ่ง นี่ตัวไหนขวางตีมันซะ จะไปเอาหอยต้องผ่านตัวนี้ไม่เอาก็ได้ ตีหลอดเลยผ่านด่านไวๆ <laughs> เพื่อนๆอยากจะเก็บก็ไม่มีใครว่านะครับ ไม่มีกฎว่าถ้าไม่เก็บจะไม่ผ่านก็ไม่มีนะครับเก็บได้ไม่เก็บก็ได้ตามใจ กาดครับกาด กาดกาด กาด หอย หนึ่งแนะนำ ทีอะไรตัวไหนก็ได้นะครับเหมือนกันกาดเหมือนเดิม ลุย ตีหลอดนะครับใส่กาดเหมือนเดิมลุย โอ้ยไต่เกี้ยงเลยหู ยังเหลือพลังอยู่เยอะด้วย กาดเราเหลือกี่ตัวเนี่ยตัวเดียว เอาทั่วไปไปเสริมครับ เอาทั่วไปไปเสริม อย่าลืมนะครับเลือกตำแหน่งให้ถูกต้อง เลือกตำแหน่งผิด skill ไม่ออกนะครับ เรียบร้อยไหมไม่ต้องฆ่าหมดก็ได้เหมือนกัน เปิดหอย หรือว่าหนึ่งหมดเลยเอาแนะนำนะครับ ตีแมงแพ้ลำเลียง จัดลำเลียงไป ลุย ตายไปอีกตัวนะครับก็เอาเพื่อนมาเสริม เอาเพื่อนมาเสริม ตัวไหนก็ได้ วายแม่เหลืออยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นิดเดียว หมดแล้วมั้งลำเลียง เนี่ยหมดเอาทั่วไปมาเสริมเลยนะครับ ทั่วไปมาเสริมเลย อึ๊บ ตายอีกหนึ่งตัว <laughs> เพิ่งจะด่านสิบห้า มีชุบได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแนะนำให้ดู ทั่วไปทั่วไปก็ เลือกเลย จัดตำแหน่งให้ถูกต้องนะครับ ว้าย เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ เองนี่ขนาดแมงเล็กๆกันเนี่ย โอ้ ชักโหดขึ้นละชักโหดขึ้นละ จะถอย เหลือไปสองตีหลอดแพ้ทั่วไป นี่ก็ทั่วไป ลุย เลเวลสิบเจ็ดแล้วนะครับชั้นที่สิบเจ็ดแล้วมดกาด กาดเหลือหนึ่งตัวใส่แทนไป อ้าวตีเลยกาด หมดจะหมดแล้ว ถ้าตัวไหนหมดก็เอาทั่วไปมาแทนได้นะครับ ยิง ยิงอ๋อยิงเหลือเยอะหน่อย ตัวไหนก็ได้ แต่หนึ่ง เปิดหอย เลเวลสองครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้ ยิง ยิง วายไปสองเลย ตีหลอดซะ ยิงเหมือนกันแต่มดไม่เหลือแล้ว อ่ะ โอเค เราเรียกหลอดเป็นอะไรนะเจ้าเมืองเหรอ <laughs> เปิดหอย เลเวลสองครับ ตีแมงลำเลียงลำเลียงหมดยางหมดแล้ว หมดแล้วก็ใช้ทั่วไปครับ ลุย ไปต่อนะครับ ตีหลอด ลำเลียงไม่มีอ้ายลืมกดอีกทับหนึ่ง ไหวไหมเนี่ยโอ้โหตายเลย ลืมดู แม่ รีบร้อนไปหน่อย แนะนำ ใส่กาดไม่เหลือแล้วมั้งเอาเหลือตัวหนึ่ง ทั่วไป เดินทับ เร่งเลย ตายอีกหนึ่ง เปิดหอย เลเวลสอง ตีบอส เดินทับ ลุย ไม่เหลือแล้ว <laughs> ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้วก็นี่ครับมีปฐมพยาบาลครับปฐมพยาบาลได้ครั้งละสี่ตัว หนึ่งครั้ง จะมา ทุกวันพฤหัสนะครับนี่ปฐมพยาบาล เลือกมดสี่ตัวครับเอาจริงคือทุบชีวิตนั่นแหละ เรียกปฐมพยาบาลซะแหมมันก็คือชุบนั่นแหละนะ อืมสี่ตัว ที่คุณต้องการชุบ นะครับ ก็เลือกมดสี่ตัวที่คุณต้องการชุบชีวิต นะครับอันนี้ตามใจเลยนะครับตามใจเนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนไว้ สี่ตัว นะครับหนึ่งครั้ง ปฐมพยาบาลครับ หายไปแล้ว ถ้าคุณเลือกแค่ตัวเดียวมันก็หายครับเพราะนั้นเลือกครบสี่ไปเลยนะครับเห็นไหมผมถึงรอให้มันตายเยอะๆค่อยมากดทีเดียว นะแพ้ยิงอ้าวนี่ยิงชุบมาให้แล้ว นะครับ ไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ เปิดหอย หนึ่งแนะนำ ตีบอส ตายแล้วเปลี่ยนก่อน แน่ ลุยต่อครับยี่สิบสองเปิดหอย สองแนะนำด้วยนะครับเนี่ย แมงมุมตัวล่างไม่ต้องสู้กับมันก็ได้นะครับ ลำเลียงไม่มีหรอกมีแค่นี้ <laughs> เนี่ย เอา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 พลังจะหมดแล้ว เอาเลเวลสองอ้าวมีสองแนะนำมาสองแนะนำครับ ตีบอส เออ พลังจะไม่เหลือแล้วจ้า ลุย อ่า ยี่สิบสามครับจะไปได้อะไรกว่านี้ไหม อันนี้ไม่เอาหอยเลยครับตรงดิ่วไปเลย ตรงดิ่วไปเลย วายเรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง อืม เสร็จไปสอง <laughs> ไหวไหม อ่าผ่านได้นะครับ ไปถึงยี่สิบสี่ครับ ไปถึงยี่สิบสี่ครับแล้วเป็นหนึ่งแนะนำ มีอยู่ตัวเดียวนี่แหละจ้า <laughs> หนึ่งแนะนำ มาได้แค่นี้แหละยี่สิบสี่ นะไกลกว่าเดิมเปล่า เรียบร้อยครับจบที่ด่านยี่สิบสี่นะครับจบที่ด่านยี่สิบสี่ นะก็ ออกมาดูนี่ เห็นไหม ชั้นสูงสุดที่ไปได้คือยี่สิบสี่นะครับแล้วก็รอบนี้ผมไปได้ถึงชั้นที่ยี่สิบสี่ นะพอเนี่ยเห็นไหมอีกเจ็ดชั่วโมงนับถอยหลังอยู่นะครับพอถึงวันจันทร์ปุ๊บก็ reset เริ่มที่ dungeon หนึ่งใหม่นะครับ แล้วก็จะได้รางวัลหอย เพิ่มมาอีกนิดหน่อย นะครับอย่างที่บอกสะสมไว้สำหรับแลก skill เก้า นะครับ ของผมแลกไปแล้วนะ นี่ผมแลกไปให้ คิวยักษ์แล้วนะครับ เวลาคุณแลกเนี่ยนะครับ จะมี skill ที่เก้ามันจะอยู่ตรงนี้นี่ อยู่นี้ครับ skill ที่เก้า ซึ่งอัปเกรดต่อได้อีกนะ อัปเกรดต่อได้อีกนะครับอัปเกรด skill เก้าต่อได้ โดยที่คุณจะต้อง ใช้โปรตีนปลุกอัพ skill เก้าจนถึงเลเวลสิบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวที่ผมอัปเกรดไปสองรอบแล้วนี่ ตัวนี้นะครับนี่อัปเกรดไปสองรอบแล้ว นะครับถึงเลเวลยี่สิบก็จะอัพอีกได้อีกทีนึงนะครับแต่ผมยังไม่มี นะครับ ยังไม่ได้แลกมานะครับเป็นอันที่สาม นะ ช่วยอะไรบ้าง อ่านเอานะครับ นี่ การโจมตีเพิ่มขึ้นของขบวนเล็กนะครับ ป้องกันเพิ่มขึ้น ชีวิตก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็นี่แทงใจดำ สุ่มสามทีมศัตรูที่อยู่ในระยะมีผลนะครับ นี่ อ่านเอา ตัวมันเล็กเหลือเกิน <laughs> นะเอาว่าเพิ่มโจมตีอีกหนึ่ง skill ให้กับอันนี้ของมัจจุราชนะครับ ของมดอื่นๆก็เหมือนกันนะ อันนี้ของเขี้ยวยักษ์นะครับ ก็ skill นี้นะครับ นี่เพิ่มอะไรบ้างลองดูนะครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โปรตีนปลุกเอาไว้ใช้ในการ up level ของ skill นะครับ ลองดูครับ ลองดู ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมจะใส่ลิงก์ของ Facebook แล้วก็ Line เอาไว้ให้เพื่อนๆ add friend เข้ามา เพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ แล้วก็ส่งคำถาม หรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็ส่งเข้ามาคุยกันได้นะครับ มันจะดีกว่าการคอมเมนต์ใน YouTube เพราะว่าใน YouTube เนี่ยคุณจะพิมพ์ได้แต่ตัวหนังสือนะครับ บางทีผมอยากส่งรูปหรือคุณจะส่งรูปหน้าจอมาให้ผมดูเงี้ยส่งไม่ได้นะครับ แต่ในเฟซใน Line ทำได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากผู้สนับสนุนรายการสักนิดนะครับ ถ้า iPhone iPad Notebook พี ซี ที่เพื่อนๆใช้เล่นเกมมดอยู่มีปัญหา iPad แบตบวมแบบนี้สามารถเปลี่ยนแบตใหม่ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ เพียงติดต่อมาที่ Geek Computer ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก ห้า สอง สี่ สี่ นอกจากนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการกล้องวงจรปิดที่เห็นหน้าชัดๆแบบนี้ เห็นเลขทะเบียนชัดๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ที่ Geek Computer ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก ห้า สอง สี่ สี่ หรือถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับจานดาวเทียม ประตูรั้วรีโมท ต้องการติดตั้งใหม่ หรือซ่อมของเก่าที่ใช้งานไม่ได้ ก็ติดต่อมาได้เช่นกันที่ Geek Computer ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก ห้า สอง สี่ สี่ ยินดีให้บริการครับผม